เอาล่ะ เอ่อ ครั้งที่แล้วไอเด็กนั่นมันทำมิตินั่นแตกเป็นเสียงๆและ เรามาอยู่กันใน chapter สุดท้ายของ The blackcat Update กับโลกชนกัน การมาถึงของพวกเขานั้นไม่อาจหลีกเลี่ยง ฉันจะต้องเตรียมตัวหมอ เอ๊ะหมออีกาเหรอ เฮ้ย chapter นี้เคยจะเจอหมออีกาใช่ไหม อ่า นี่ไง หลังจากครั้งที่แล้วเราเอ่อยิงไอเด็กนั่นลงหน้าผาไปแล้วมันก็กลับมาทำที่นี่เลยเป็นจุน แล้วก็ทุกคนไม่ต้องมาสนใจไอ้ขอบเหลืองๆไอ้พวกนี้นะผมว่าเกมมันน่าจะบั๊กนะ โอเค เกิดอะไรขึ้นกูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนเที่ยแน่ไอ้นิว นิว รอดไหมเพื่อนนิวอยู่ไหนวะ ไม่รู้อ่ะต้องหานิวก่อน ตกใจหมด โอเคเหมือนไอเด็กแล้วมันจะเอาของเล่นกลับมาวางในนี้หมดเลยนะ โอเคอันนี้เราต้องรีบทำยา เอ้า โอเค เร็วเร็วเร็วแล้วหน้าจอมันเอียงอะไรไม่รู้เฮ้ยเด็กเชี่ยงง เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  โอเค เอ่อถ้าทุกคนจำสูตรได้คือมันจะมีสูตรหนึ่งอ่ะมันเป็นสี ม่วงแต่ว่ามันก็คือม่วงผสมอะไรอ่ะ นี่แหละนิว รู้ป่ะเพื่อนบอกหน่อยดิ โอเค โอเคเราต้องฟังอะไรด้วยเปล่าเออผมขอข้ามไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมฟังแป๊บนึง โอเคก็คือเหมือนในนี้ไม่ได้บอกอะไรนะฮะมันแค่บอกว่าไอยาให้อีด้านบนเนี่ยมันหมุนแค่นั้นเลยเว้ยไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับยาอะไรเชี่ยไร้ค่าว่ะเพื่อนโอเคผมว่าผมเราต้องเอ่อสุ่มๆนะ ถ้าทำกูทำที่นี่ระเบิดก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก โอเค มาเดี๋ยวสีแรกก่อนเป็นม่วงม่วงเขียวนะ ใช่ไหมม่วงเขียวหรือเปล่า ขนาดกูอัดคลิปตั้งแต่เช้ามันก็ยังมีคนมาเว้นนะ ใช่ไหมอ่ะ เออลองดิ ย่อส่วนเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวนะไอ้หนูใช่เปล่ากินดิ กินเข้าไป เออดีเลยได้ขยี้มันง่ายๆหน่อย ม่วงจากนั้นก็เขียว เฮ้ยฟ้าสิเชี่ยตากูบอดสีแน่เลย เฮ้ยสีเหลือง อันนี้แน่อันนี้แน่ไอเด็กนั่นก็เหลืองอันนี้ก็เหลืองยอดเยี่ยม อะไรนิว ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะใช่เปล่า นี่ไงใช่โอ้โห ยาไออันนี้มันตราสัญลักษณ์ไอนั่นนี่หว่าตราสัญลักษณ์อะไรวะลืมแล้วปีศาจอะเออแล้วทำไมเราให้ให้ปีศาจกินยาของปีศาจ เพื่อ เออไม่รู้ครับเกมมาใส่อย่างนั้นจับกรอกปาก เอ่อ กูไม่ควรที่จะให้เด็กนั่นกินยานั้นอย่างรุนแรงเลย เออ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 ทำให้เทอร์โมสเฟียร์มั่งคงหาทางขึ้นไปชั้นบนผมหยิบไอเด็กนี้ไปได้ด้วยได้ไหม โอเค เราต้องหาทางขึ้นไปชั้นบนนะ หาทางขึ้นไปชั้นบนเหรอขึ้นไปยังไงอ่ะ อืม ต้องใช้ไฟอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอบใจมากนี่ขอบใจมาก ไอ้หนูมานี่ไอ้หนู เออมึงนั่นแหละไม่ต้องมองหน้ามานี่เลย โอเคเราต้อง ใช้ไฟทำให้เด็กนี่มันติดไฟแล้วก็เออนั่นแหละเผาที่นี่ทิ้งอะ โอเคเอาละ ยิบยิบยิบเผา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  ใช่โอ้โห โอเค ไม่ต้องห่วงนี่ไม่ต้องห่วง รีบขึ้นไปครับโอ้โหโคตรมืด โคตรมืดเลยอ่ะ เอ๊ะ มาไงวะเออไม่รู้เอาเอามาด้วยแล้วกัน สวัสดีครับมีใครอยู่บนนี้ไหม ห้องนอนจาก chapter แรกนี่หว่า เฮ้ย เก็บจุกนอนบนห้องครัว จากห้องครัวไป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  ไม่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 อย่าไปยกกูปล่อยไว้ขอร้อง โอเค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 ห้องครัวอยู่ไหนห้องครัวอยู่ไหนโอ้โหหน้าจอคือเบี้ยวมากไอ้หนูนี่ โอเค มานี่ ไอ้หนู อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเร็ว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 โอ้โห ภาพมันเบี้ยวจัดอะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะหุบปากไปเออ โอเค เรียงแหวน โอ้โห ลองใช้ดูก่อนนะ ไม่ใช่ฮะแปลว่าเราต้องเรียงให้ถูกใช่ไหม โอ้แล้วมีใครบางคนเอ่อกากบาทหน้าเด็กนี่ด้วย ผมรักคนคนนั้นฮะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม อ๋อก็แค่สับสวิตช์ให้ถูกต้องนะอ่า โอ้โหกูก็โง่ตั้งนานเลยหนูเยี่ยม ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้เด็กเชี่ยนี่ นั่นไงโอ้โหพังอีกแล้วแล้วใครจะเป็นคนจ่ายค่าซ่อมล่ะทีนี้ เยี่ยมจริงๆ ตังกินมาม่าเขายิงไม่มีไอเด็กนี่ก็ทำลายข้าวของเขาอีก มึงอยากให้กูรู้นะพ่อแม่เป็นใครอ่ะกูตามยันบ้านอ่ะ โอเค เอ้า ไปยังที่ปลอดภัยไปยังที่ปลอดภัยที่ปลอดภัยอยู่ไหนวะไหนที่ปลอดภัยไหนที่ปลอดภัย กูจุกกูจุกเอาดิเอาดิกูจุกกูจุกกูจุกไอ้หนู กาก ค้ำยันประตูค้ำยันประตู เออ ค้ำยังไงวะ ราตรีสวัสดิ์ นี่เก้าโมงเพื่อน ไปมึงไปเรียนเรื่องเวลามาใหม่นะโอเคไหมก่อนที่จะมาบอกราตรีสวัสดิ์กูอะ ต่อไปต้องหาทางค้ำยันประตูอ๋อนี่ไง ค้ำค้ำค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้ โอเคไปนิ้ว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 สวย มันฟังเสียงมันทุบประตูดิ ไอเด็กนี่ควรไปรับการ ฝึกสอนมารยาทอย่างรุนแรงเลยอ่ะ เอ้ย ออกไปข้างนอกออกไปยังไงอ่ะ เออลงข้างล่างเหรอ ลงข้างล่างกูว่าตายดิเชี่ย เออ โอเคเหมือนมันหายไปแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไปไหนวะ เอ้ยเอ้ย Oh my god Oh my freaking god damn it bro what is this ไม่ปลอดภัยที่จะหยิบเราต้องหาชิ้นส่วนอ๋อโอเค ชิ้นส่วนที่ไอเด็กนั้นมันทำแตกเมื่อกี้ โอเคโอเคผมว่าอยู่แถวนี้ เอ่อ อ๋อนี่หนึ่งอัน หนึ่งอัน อ่ะอะไรอะไรหนึ่งอันโอเคโอเคโอเค ใส่แกลงไป โอเค แล้วก็นี่อีกอันนึงเชี่ยแหลกมากอ่ะเอาจริงแหลกจริงๆ chapter นี้แหลกจริงนะ อ่า รวมร่าง เชี่ยโอ้ วิ่งนิ้วออกไปนิ้ว นิ้วออกไปนิ้วออกไปนี่นิ้วไอ้นิ้วไม่รับไปแล้วไอ้สลัดพักนี่ วิ่งนิววิ่ง วิ่งเร็วเข้านิว เออกูต้องไปทางไหนไอ้ กูจะจับไปกดส้วมให้ได้สักวันหนึ่ง โอเค เออให้ให้นิวแล้ววิ่งไปทางขวา เอ๊ะเอ๊ะ นิว เออโอเค เชี่ย chapter นี้โคตร ยากเลย โอเคนิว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 เอาไปติดข้างบนนิวรีบเลย มันไม่ใช่เวลามานั่งพักนิว โอเคเออพักพักไปเถอะ แล้วก็ใส่แกน ใส่แกนไงอ่ะ โยนไปเหรอ อ๋อไม่ต้องอย่างนั้นอย่างนั้น คุณเชื่อไหมถ้าเกิดผมใส่อ่ะไอเด็กนั่นมาแน่ฮะ นั่นไง ใส่เลยใส่เลย อ๋อใส่ข้างบนนี้ มันใหญ่เกินไปเอ้า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหโง่ตั้งนาน โอเคโอเค โอเคถอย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 มันจะระเบิด นิ้วปล่อยมาเลยนิ้วปล่อยมาเชี่ยมันโดนระเบิดตายไปเอง โอเค โอ้ my god ไอ้หนูมึงหยุดมึงหยุด เฮ้ย อ้าว นิว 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 นิวมึง หยุดหลับก่อนเพื่อนคุยกันก่อนคุยกับกูก่อน โอ้ ไอ พี แล้วกูโยนไปทำไมวะ ไงต่ออ่ะ เออไม่รู้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่นี่นี่ไป ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันจะระเบิดมันจะระเบิดนิ้ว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  โอ้โหลาก่อนทุกคน What What มันมันคืออะไร พระอาทิตย์เหรอ เออ แตะมันได้ใช่ไหม หยิบ มันใหญ่เกิน เดี๋ยวประตูนี้มันห้ามเปิดไม่ใช่เหรอ เออ what เพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เออกูทำอะไรผิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย กูมาบ้านเขาแล้วทำบ้านเขาพังสองสามรอบแล้วมั้ง โอ้ ให้ประตูบ้านนี้สวยอะ โอ้ my god
No! Why did you bring him here? What have you done?
โอเค กูเข้าใจแล้วทำไมอากาศอากาศประเทศไทยมันถึงร้อน ดวงอาทิตย์มันอยู่ข้างหลังประตูนั่นเอง